ซึ่ง Web Scraping เนี่ยการใช้ Python เนี่ยมันมีข้อดีกว่าการใช้เครื่องมือสำเร็จรูปอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะครับ อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เราจะเข้าไปทำงานกับ Dynamic Website นะ Dynamic Website คือเว็บไซต์ที่เราต้องมีการส่งคำสั่งนะครับ เพื่อเข้าไปทำงานด้วย อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นแบบเรามีบทเรียนไปแล้วในเรื่องของเว็บ Shopee นะ ในเว็บ Shopee ที่เดี๋ยวผมเปิดไปด้วยเลยแล้วกันนะ จะได้เห็นภาพนะครับ ในเว็บ Shopee นะ บทเรียนที่เราเข้าไปทำ Web Scraping นะครับ หรือว่าเก็บข้อมูลจากเว็บ Shopee นั่นเอง อ่า นี่มีซูมออกด้วยนะ <laughs> ถ้าใครที่เรียนบทเรียนนี้แล้วนะ จะทราบว่าทำไมมันถึงซูมออกนะครับ นะเว็บ Shopee ก็คือเวลาที่เข้ามาที่เว็บไซต์ตัวนี้แล้วนะครับ เราก็จะมีการแบบ อันนี้ไม่เห็นภาพนะ ไม่มีอะไรนะ ไม่มี pop-up ขึ้นมาใช่ปะนะครับ แต่แต่ถ้าเกิดเราเข้ามาเว็บไซต์ใหม่เลยนะครับ มันจะมีการมี pop-up ขึ้นมาเนาะอ่ามีเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่างเช่นผมเปิดงี้แล้วกันนะ incognito mode นะ จะขึ้นไหมอ่าเนี่ยเห็นไหมคือเว็บไซต์นะ ในเรื่องของ Dynamic Web นะครับ เวลาที่เราทำงานกับเว็บเนี่ย มันจะต้องมีการแบบเข้ามาคลิก เข้ามาปิด เข้ามากด เข้ามาพิมพ์ ใช่ไหมอย่างเช่นนะอันนี้เป็น keyword ยอดฮิตที่ผมใช้นะ เก้าอี้ ergonomic ergonomic เนี่ย ergonomic นะนะลักษณะการทำงานลักษณะเนี้ยบนเว็บเนี่ยนะครับ คลิกพิมพ์กด enter นะครับ scroll เมาส์โหลดข้อมูลอะไรพวกนี้อันนี้คือเว็บไซต์ที่เราทำงานด้วยแบบ Dynamic นะครับ Dynamic คือเว็บไซต์ที่เวลาที่เข้าไปที่เว็บปุ๊บอะมันจะยังไม่ได้ข้อมูลนะครับ เราต้องมีการส่งพฤติกรรมอะไรบางอย่างไปบังคับให้มันโหลดข้อมูลให้เรานะ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่น Shopee ต้องกดต้องพิมพ์ใช่ปะต้องทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ให้มันโหลดข้อมูลขึ้นมาเนี่ยต้อง scroll ไปให้ถึงข้อมูลอะไรเงี้ยนะ หรือว่าอย่างเช่นแบบ Facebook ใช่ไหม Facebook ที่พอเราเข้าไปที่ Facebook ปุ๊บ มันจะยังไม่ได้ข้อมูลมาถูกปะเราต้องแบบสไลด์ก่อนนะไอลักษณะการทำงานลักษณะนี้เนี่ย ถ้าเป็นเครื่องมือปกติโดยทั่วไปนะครับ หรือว่าเครื่องมือที่ใช้พวกเก็บข้อมูลหน้าเว็บธรรมดาเนี่ย มันจะไม่สามารถทำได้ครับ เพราะว่าเวลาที่เราพูดถึงการเก็บข้อมูลหน้าเว็บเนี่ย โดยการใช้เทคนิคเรื่องของ Web Scraping เนี่ย เราจะทำงานกับเว็บเป็น static web เท่านั้นนะ static web คืออะไร static web อย่างเช่นเว็บที่เราจะใช้เป็นตัวอย่างอีกตัวหนึ่งนะ คือเว็บเช็คราคา static web คือเว็บที่เมื่อเราไปที่หน้าเว็บแล้วเนี่ย เราจะได้ทุกอย่างที่เราต้องการกลับมาทันทีนะครับ ซึ่งทุกอย่างที่เราต้องการเนี่ยอยู่ในรูปแบบของ เอช ที เอ็ม แอล นะ เอช ที เอ็ม แอล ก็คือ เบื้องหลังของตัวเว็บไซต์นั่นเอง อย่างเช่น ถ้าใครที่ใช้ Chrome นะครับ กด เอฟ สิบสอง ขึ้นมานะ มันจะมีตรงนี้นะ อันนี้คือ เอช ที เอ็ม แอล นะ เอช ที เอ็ม แอล ก็อาจจะบอกได้ว่า อันนี้คือเว็บไซต์จริงๆที่คอมพิวเตอร์เข้าใจนะครับ เพราะเวลาที่เรามองเห็นเรามองเห็นหน้าตาของเว็บไซต์ใช่ปะแต่ว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยจริงๆเข้าใจตัวเว็บไซต์ด้วยโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ตรงนี้นะซึ่ง static web นะย้ำอีกทีหนึ่งคือเว็บไซต์ที่พอเราเข้าไปที่เว็บไซต์ปุ๊บ เราได้ทุกข้อมูลมาเรียบร้อยในรูปแบบของ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ โดยที่ไม่ต้องส่งพฤติกรรมอะไรเลย เราได้ข้อมูลที่พร้อม scrape ออกมา ได้ข้อมูลที่พร้อมใช้งาน แต่ถ้าเกิดเป็นเว็บ Dynamic นะครับ อย่าง Shopee เงี้ย ไม่ได้นะ ไม่ได้ ต้องมีพฤติกรรมอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการรอโหลดนะ การคลิก การพิมพ์ การ scroll เมาส์ การซูมเข้าซูมออกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ต้องมีอะไรสักอย่างทำงานด้วยนะ ซึ่งวันนี้เราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Selenium นะครับ มาทำในส่วนนี้กันนะ โดยที่ถ้าเกิดใครที่ดูในบทเรียนของ Shopee แล้วนะครับ หรือว่านักเรียนใน Bootcamp ของ Ultimate Python นะครับ ใน Bootcamp ลดงานโดย Python เนี่ย ก็น่าจะได้เรียนเรื่องของตัว Selenium ไปแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ต่อกันขึ้นมานะครับ ก็เป็นอีก use case หนึ่งที่ใช้งานได้ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของการเก็บข้อมูลกันสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวอย่างของเราวันนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องของการที่เราจะเข้าไปที่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับนะครับ ไปที่ เซ็ต ห้าสิบ นะครับ นะ แล้วก็พอเรามาที่เว็บนี้สังเกตเนี่ย ถ้าเราเข้ามาที่เว็บนี้ปุ๊บเนี่ย เมื่อกี้มันมีโหลดใช่ปะสังเกตว่าข้อมูลอ่ะมันไม่ได้มาทันทีนะครับ ดังนั้นเนี่ยเว็บไซต์เนี่ย ก่อนหน้านี้เว็บไซต์มันเคยเป็น static web นะ หมายความว่าเวลาที่เราส่งคำสั่งมาปุ๊บ เราสามารถดึงข้อมูลออกไปได้เลย แต่ตอนนี้นะไม่ใช่ละ เว็บไซต์มีการอัปเดตใหม่ ไม่นานมานี้นะ ไม่กี่วันนะครับ ไม่แน่ใจว่าไม่กี่วันหรือเปล่า แต่ว่าไม่นานนะ <laughs> นะ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นแบบ Dynamic แล้ว Dynamic หมายความว่าพอมาถึงเว็บนี้ยังไม่สามารถเก็บข้อมูลได้จนกว่าจะรอโหลดเสร็จ ซึ่งถ้าใช้เครื่องมือทั่วไปนะครับ หรือว่าใช้คำสั่งอย่างเช่น Beautiful Soup เนี่ยไม่สามารถเก็บได้แล้วนะครับ หรือว่าใช้คำสั่งอย่างเช่น read เอช ที เอ็ม แอล นะครับของ Pandas เนี่ยที่เข้ามาเก็บข้อมูลตารางไม่สามารถทำได้นะต้องใช้ Selenium เข้ามาดูนะครับนะซึ่งเราจะเข้ามาที่ตรงนี้เนาะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ เข้ามาดูว่าใน เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยมีหุ้นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เก็บหุ้นตัวนี้ไป เสร็จแล้วเราจะเข้าไปที่หน้าแต่ละหน้าของหุ้นเนี่ยครับ มาที่หน้างบการเงินนะครับ นะแล้วเก็บตารางตรงนี้นะครับ ตารางข้างบนนี้ แล้วก็ตารางข้างล่างนี้ นะของหุ้นทุกตัวออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยว ในบทเรียนนี้นะครับ จะแบ่งออกเป็น สอง part หลักๆเนาะ part แรกก็คือการใช้ Selenium นะครับ การใช้เครื่องมือนะครับ เข้ามาทำตรงนี้ก็คือมาที่หน้าเว็บ ไปเก็บหุ้นทั้งหมดมานะครับ แล้วก็เข้ามาที่หน้าเว็บของแต่ละหุ้นเก็บตารางพวกนี้ออกมา อันนี้คือ part แรกนะครับ ซึ่งเราจะเรียนกันภายในวันนี้ แล้ว part ที่สองนะครับสำหรับบทเรียนตัวดูข้อมูล เซ็ต ห้าสิบ เนี่ย คือ เดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลที่ได้มาเนี่ยนะครับ จัดอยู่ในรูปแบบที่ ใช้งานได้นะครับ เสร็จแล้วเราจะเอาข้อมูลนี้เนี่ย มาเปรียบเทียบเอามาวิเคราะห์หุ้นกัน อย่างเช่น เราอาจจะมาดูว่าเฮ้ย พี อี นะนะครับ หรือว่า อัตราส่วนของราคาต่อกำไรเนี่ยนะครับ ตัวไหนมีความน่าสนใจ ตัวไหนที่มีค่าต่ำที่สุด ตัวไหนค่าค่าสูงที่สุดนะครับใน เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ซึ่ง ต้องบอกงี้ว่า เวลาที่เรามี ข้อมูลหรือว่าการใช้งานลักษณะนี้เนี่ยจริงๆเรามีหลายแหล่งข้อมูลถูกป่ะ นะครับ มีหลายแหล่งข้อมูล นะ บางท่านอาจจะมีแบบว่าการ subscription นะครับ เพื่อได้ข้อมูลเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าบางท่านอาจจะมีแหล่งอื่นที่มีพร้อม ใช้งานนะครับ ในตัวอย่างวันนี้เนี่ยนะมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะเป็นวิธีการหนึ่งที่ได้มาซึ่งข้อมูลเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราอยู่ในยุคของข้อมูลถูกป่ะข้อมูลเนี่ยสามารถเอาไปใช้เพื่อตัดสินใจได้ดีขึ้น นะครับ ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะว่าวิธีการทำนะครับ approach จะเป็นยังไงนะครับ อุปสรรคเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็พอเกิดปัญหานะครับ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ายังไงเนาะก็ อันนี้ก็จะเป็น intro ของบทเรียนนี้นะครับ ซึ่งบทเรียนนี้ก็จะมีสอง สองคลาสเนาะ นะครับ ก็ใครที่เข้ามาวันนี้แล้วก็ถ้าชอบนะก็ชวนเพื่อนมาพรุ่งนี้ด้วยอีกวันหนึ่งได้ นะครับ อ่ะทางแชทมีอะไรพูดคุยนะครับ ส่งเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวพักอ่านแชทนะครับ มีของคุณบาสเกตบอลนะคุณบาสใช้ พี เอช พี curl ไม่เจอ ข้อมูลแล้วครับ เว็บไซต์ใหม่ถูกต้องครับ นะเพราะว่า เวลาเราส่ง คำสั่งไปเนี่ย มันจะเอาข้อมูลที่ได้ณตอนนั้นมานั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปถึงตัว Selenium เนี่ย เดี๋ยว ผมจะขอพูดถึงเครื่องมืออื่นๆก่อนแล้วกันนะครับ ที่เราใช้ในการเก็บข้อมูล นะอย่างเช่นในวันนี้เนี่ยเราพูดถึงข้อมูลตารางใช่ปะจริงๆข้อมูลตารางเนี่ยมันมีเครื่องมือในการเก็บข้อมูลนะง่ายมากๆไม่ต้องเขียนโค้ดก็ทำได้เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะชี้ให้เห็นด้วยว่าทำไมต้องใช้ตัว Selenium นะ อย่างแรก เดี๋ยวเราไปที่ตัวนี้ก่อนนะครับ นะมีใครพูดถึงอะไรไหมใน Discord นะ เงียบกริบนะ อ่าเดี๋ยวเราไปที่ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ